เราสร้างทานให้ เจ้าวาราไปอยู่ได้ที่บ้าน
ชอบกัน
แล้วลูกสาวเราสุมามาน
ลิเกมีวิชา
มีวิชายังไง
อยู่ในบ้าน
อักขระเต็มหน้าเลย
ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเกิดว่ามันไปเจอกันเข้าไอ้ลูกเรานี่ก็เป็นสาว ไอ้ทะเลบาน ไอ้บางรายเดี๋ยวก็เป็นหนุ่มท่องกันไปเจอกันเข้าเฮ้ยเดียเจ้าชู้รู้มาจากเพื่อนกันถ้าไปเจอกันเข้าตาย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 ไหม
ตายแน่
เออ
ไม่เกินปีหน้าตายแน่
เฮ้ย อย่าเพิ่งตายนะ ไม่ได้ประกันลิเกก็ต้องอยู่ถึงหกเดือนก่อน
ตาย ตาย ตายตาย
ตาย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 
ตาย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  ไอ้จิ๊บพายตื่นเต้นทุกนาทีแต่ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ตายแล้วแม่ ดูสิดู นี่องค์กษัตริย์ชเวลอง
ไอ้ลิเกขับมอเตอร์ไซค์ ที่ผายรถเก๋งมีขายขับมอเตอร์ไซค์แม่งเลย
กูชอบ
ไปคนละทางกับกูนะเผื่อแหกโค้งกูขี้เกียจจอดลงไปช่วย
ทุกวันนี้กูทำชีวิตประกันชีวิตเอาไว้เลยล่ะ
อ๋อ
ตายแล้วแม่องค์กษัตริย์ชเวลองดำรัสไว้ว่า
เออ
บอกให้ไอ้
ไอ้มังลายไอ้มังลายมึงลืมอีกแล้วอ่ะ
ไอ้มังลาย
เมียเมียมียังเนี่ย
ฮะ
เมียมียัง
birthday ไง
ฮะ
birthday
เอาได้ไงเบิร์ด
อ๋อนี่มึงผัวเมียกันเหรอ
กูล้อเล่น
เหรอ
องค์กษัตริย์ชเวลองดำรัสเอาไว้ว่าให้ไอ้มังลายไปพักที่บ้านสนามมหารามินถ้าไปเจอสุมามาน เขาไม่รักกันเหรอแล้วเราไม่ตาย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 
เด็กจริงๆกระไดเหี้ย
ตายแล้ว
มองอะไรเดี๋ยวมันปัดชะออน
ตายตายตายแน่ตาย
ที่นินทากันทั้งเมือง
เป็นไรหรือเปล่า
เดี๋ยวว่าแต่ลิเกเลยคนดูก็นินทาเอาพัดป้องปาก
เอาล่ะ ข้าได้ตัดไปแล้วทำตามที่ข้าบอกนะพี่นาง ข้าทูลลา
ทูลาแล้วพี่ค่ะไปรีบไปอยู่ที่ม้า
ทูลลาพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย ไปบ้านธนาธนาครับขออยู่ด้วยคนนะครับ
นี่
เฮ้ย
ตอนนี้เราทั้งสามคนเออ
เดี๋ยวกูไปด้วยนะ
มึงจะมาทำไม
จะไปไหนไม่ทำงาน
กูขี้เกียจนอนเลยมาทานว่ะ
ไปเลี้ยงม้าไป
ลงไปเลยไปเลยไปเก็บขี้ม้าเลย
เหรอ
ไป
ไป
นิดหน่อยที่ว่ากูเก็บขี้ม้า
ลิเกเลิกอย่าเพิ่งกลับด้วย
นี่ตอนนี้เราทั้งสามคนไม่ใช่เด็กวัดธรรมดาแล้ว
เฮ้ย
ตอนนี้ได้เป็นทหารเจ้า
รู้
ข้ามีตำแหน่งถึงแม่ทัพ
เออ
ที่สำคัญตอนนี้เราจะได้พักอาศัยที่บ้านท่านน้ำมังมหารามิน
เออ
รับรองว่าพวกเราต้องสุขสบายอย่างแน่นอน
สุดยอดเพื่อน
เดินทางไปดีกว่า
ไปเว้ยไปเพื่อน
เจ้ามังรายหมายต้องการไปพักอยู่ยังบ้านของพระนาง